สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะก็ถือโอกาสนำ พระสมเด็จเนื้อหยกนะฮะ ของ สกุลวัง ดูจากรูปนะฮะ เราก็เห็นความงดงาม พิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะ หายาก ในปัจจุบันนี้ ตั้งแต่มีคนนำเอาพระ สกุลวัง ต่างๆมาเผยแพร่ นะครับ ก็ ทำให้ ทุกคนนะฮะก็อยากจะมี พระ สกุลวัง ไว้ครอบครองนะฮะ พิมพ์ไกเซอร์นี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่โดดเด่น นะครับ แล้วก็ องค์นี้เป็นเนื้อหยกสีเขียวนะฮะ โบราณเขาเรียกว่าเขียวจักรพรรดินะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็ปิดแผ่นทองคำไว้นะเป็นแผ่นทองคำแท้นะแล้วก็มีการลงรักปิดทองไว้นะครับ ด้านหลังนะฮะ อันนี้การถ่ายรูปนะก็ใช้ไฟ จากกล้องไฟวงแหวนไว้ข้างล่างด้วยนะฮะเพื่อจะได้ให้เห็น ลาย ตกผลึก นะฮะ ของ เนื้อพระนะครับ ส่วนลายที่เป็นเส้นสีดำๆอย่างนี้นะเป็นลายของ รัก นะที่เคยถูกลงไว้แล้ว แล้วก็มาปิดทองนะครับ ก็ถือว่างดงามนะฮะทั้งหน้าด้านหลังนะครับปัจจุบันหายากแล้วนะฮะเพราะคน ต่างก็ สะสมกันนะครับ เมื่อก่อนนะฮะมีแต่คนต่างชาติ นะฮะที่เอาไป ซึ่ง น่าจะเป็นจำนวนเยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าพระสมเด็จสาย วังนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมกัน นะฮะเนื่องจากไม่มีความรู้ กันนะครับ อันนี้มาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ สังเกตดูเนื้อหยกนะจะตกผลึกนะ มีสีเข้มสีอ่อนนะฮะ นี่ตรงใบหน้านะครับ ตรงใบหน้า นี่ตรงหน้าอกนะฮะ อันนี้เป็นวงแขน ตรงนี้เป็นแผ่นทองนะฮะ แผ่นทองก็ยังมองไม่เห็นชัดเจนว่าเป็น สองสี่ศูนย์หนึ่ง หรือ สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะฮะแต่บางแผ่นนี่จะเห็นชัดเจนว่าเป็น สองสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ความเก่าของรักทองที่ติดไว้นะฮะสีดำๆนี่เป็นรักนะฮะ แล้วก็ลงสีแดงของชาติด้วยนะครับ แล้วก็ปิดทองนะครับ ปรับอีกนิดหนึ่งเพื่อจะให้เห็นชัดๆนะครับ การเช็คความแข็งของอัญมณีนะฮะก็ ผ่านนะฮะ อยู่ในเกณฑ์ของหยกนะครับ ทีนี้ การวางพระนะฮะ ก็ วางตรง ไฟของกล้อง โทรศัพท์นะฮะ เพราะโทรศัพท์ที่เราใช้การปัจจุบันจะมีไฟฉายด้วยนะฮะก็เอาพระมาวางไว้ นะเพื่อจะได้เห็นว่า เนื้อพระ นะฮะ ของแร่ธาตุ ของอัญมณีที่เรียกว่าหยกนะฮะ ต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นการตกผลึกของหินนะฮะ มีสีเข้มสีอ่อนสี จางนะฮะ ก็ พิจารณากันนะฮะ เวลาเราเจอนะฮะวิธีที่ง่ายที่สุดนะก็ต้องใช้ไฟ ผ่านแบบนี้นะฮะ เอาเปิดโทรศัพท์เปิดไฟที่โทรศัพท์เสร็จแล้วก็เอาพระมาวาง นะฮะก็ดูนะฮะ หรือดูกับแสงไฟ นะดูกับ ดวงตะวันก็ได้นะครับถ้าโปร่งแสงก็ถือว่ามีโอกาสที่จะ เป็นพระที่ ใช่นะฮะ ตะกี้ผมเลื่อนเอาไปตรงใบหน้ามา มาอยู่ตรงดวงไฟนะฮะ ใครที่เจอนะฮะก็ควรเก็บสะสมไว้นะฮะ มีหลายรูปแบบนะฮะพระหยกทางสกุลวัง นะฮะ พิมพ์ไกเซอร์พิมพ์แบกม่าน สมเด็จนางในองค์น้อยนะฮะ พิมพ์ใหญ่ เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตก็มีนะฮะ เดี๋ยวจะทยอยเอามาให้ชมกันนะครับ อันนี้เรา ชมเพื่อเป็นการ ศึกษานะฮะเพื่อไปเจอ พระ จะได้ เก็บนะฮะ อันนี้ดูด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็นเส้นลายนะเส้นลาย ลายของลักเดิม นะถ้าตรงที่ แสงไฟส่องก็จะเห็นข้างในเป็นผลึกอย่างนี้นะฮะ ท่านที่เคยสะสมสายวังนะฮะ จะจำพวกลักพวกทอง จะจำได้แม่นนะฮะความจริงเห็นแค่ลักแค่ทองก็รู้ว่าเป็นของแท้แล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นยุคของ ความวิบัตินะฮะ โบราณท่านบอกว่านะฮะ ถ้าใช้ วัตถุมงคลของสายวัง นะฮะจะพ้นภัยนะฮะ เพราะนั้นช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะท่านใดที่มีวัตถุมงคลของ สกุลวังนะฮะก็ นำมาขึ้นคอบูชานะครับ ครูบาอาจารย์ท่าน ฝากไว้ให้มาเผยแพร่นะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้นะฮะก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ